สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับเซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงอีกเช่นเดิมจ้า จ้า มื้อนี้สิมาลูกค้ามาเบิ่งรถไถจ้า โปรโมชั่นพิเศษจ้าสำหรับเดือนมีนาคม 2568 จ้า เป็นโปรรถไถรถรุ่น 50 แรงจ้า L5018 SP จ้า โปรเดือนนี้ดีๆจ้าก็คือลูกค้าได้เริ่มใส่งวดปีหน้าจ้าใช้ฟรีถึงปีหน้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันจ้า
จ้า มื้อนี้เซลล์อุ๋ยสิพามาอัปเดตโปรรถไถรุ่นใหม่จ้า เป็นโปรเดือนมีนาคมจ้า เป็นรถไถรุ่น 50 แรงจ้า L5018 SP จ้า จ้าสำหรับโปรรถไถพิเศษเดือนมีนาคมนี้เนาะจ้า ลูกค้าจ้าสิได้วางเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ 5,000 บาทเท่านั้นจ้า ผ่อนนานสูงสุดถึง 8 ปีเลยเด้อจ้า จ้าโปรโมชั่นเดือนนี้ลูกค้ารับรถแล้ว สามารถเริ่มจ่ายงวดแรกเดือนมกราปี 2569 ได้เลยจ้าเท่ากับว่าลูกค้าได้ใช้ฟรีอยู่ 10 ถึง 11 เดือนเลยเด้อจ้า จ้า แถมยังโปรโมชั่นเดือนนี้จ้ะคูโบต้าจัดใหญ่ให้โชคจ้ะกะลูกค้าจะได้ร่วมลุ้นของรางวัลถึง 200,000 บาทเลยเด้อจ้า เพียงออกรถเดือนมีนาคมนี้จ้ะกะสามารถร่วมรับสิทธิ์ได้เลยเด้อจ้า และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายตามรายการโปรเดือนมีนาคมกะมีให้เลือกหลากหลายจ้ะ จ้าโปรโมชั่นช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้ช่วงใกล้ลงนาจ้ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เด้อจ้ะอยู่ประจำการอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้ะเบอร์โทรจ้ะ0981039700จ้ะหรือจะเพิ่มเบอร์นี้เป็น ID LINE ก็ใส่เบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรจ้ะทวนอีกรอบจ้ะ0981039700 เดี๋ยวถิ่มเบอร์ให้ไว้ด้านล่างเด้อจ้า จ้า หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้รถไถรุ่นใดกะอยู่ร้านมีสต็อกพร้อมส่งให้ทุกคันทุกรุ่นก็สอบถามติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นเนาะที่ว่าโปรโมชั่นก็จัดเต็มคือกันจ้า จ้ารถอยู่ร้านก็มีสต็อกพร้อมส่งโดยที่ลูกค้าบ่ต้องได้รอเลยเด้อจ้าจ้าเป็นรถรุ่นใหม่เลยล่าสุดจ้ะก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เดี๋ยวจะให้รายละเอียดข้อมูลเนาะหรือว่าลูกค้าอยากสอบถามในเรื่องของรายละเอียดเอกสาร
ค่ะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาหลายคนเลยค่ะว่า อยากได้รถไถไปใช้งานเด้รถรุ่น50แรงนี่เอกสารในการออกรถมีหยังแหน่จ้ะกะเอกสารที่ต้องใช้หลักๆก็คือบัตรประชาชนจ้ะ1บัตรประชาชนเนาะ2ทะเบียนบ้านจ้ะคนค้ำใช้ผู้หนึ่งค่ะ อายุไม่เกิน 70 ปีเนาะจ้ะและจะต้องอยู่คนละทะเบียนบ้านกับคนซื้อจ้ะขอเป็นคนในพื้นที่ใช้งานรถจะเป็นการดีเลย และจะยื่นเอกสารประเมินผ่านได้ง่ายกว่าคนนอกพื้นที่เด้อจ้ะ
จ้า ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดเนาะจ้ะ เพิ่นก็อยากใช้รถอยากออกรถก็โทรมาสอบถามรายละเอียดขอข้อมูลเอกสารได้กับเซลล์อุ๋ยจ้ะ ยืนยันโดยตรงเลยเบอร์ 0981039700 จ้ะ เดี๋ยวถิ่มเบอร์ให้ไว้ด้านล่างเนาะจ้ะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดจ้ะ เดี๋ยวจะให้คำแนะนำในการออกรถเนาะจ้า พร้อมรายละเอียดเอกสารต่างๆเนาะจ้ะ เพื่อให้ผ่านการประเมินได้ง่ายเนาะ ก็จะได้รถออกไปใช้งานได้โดยเร็วเนาะจ้า